สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมปุ้ยสมัครเลนนะครับแล้วผมอยู่กับพี่ตั้มตาตั้มเรซซิ่งนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราอยู่กันที่สนามบุรีรัมย์
ครับผม
เป็นรายการบุรีรัมย์พันเมตร
ครับผม
แน่นอนว่าพี่ตั้มก็มาแข่งขันทั้งตัว Exciter แล้วก็ Yamaha Finn
ใช่ครับ
นะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าแข่งไปเรียบร้อยแล้วทั้งสองรุ่น
ครับผม
เอาผลการแข่งขันก่อนก็ได้พี่ตั้มเป็นไงบ้างครับ
ผลการแข่งขันเอ่อ Yamaha Exciter
ครับ
ก็เข้าที่สามครับ
Exciter ได้ที่สาม
ที่สามใช่ถูกต้องครับ
ส่วน Yamaha Finn วันนี้เป็นไงบ้างพี่ภาพ รวม
Yamaha Finn เมื่อวานก็วิ่งดีอยู่นะครับ
อืม
แต่วันนี้เจอปัญหาเจอปัญหาแต่เมื่อวานช่วงเย็นละก็คือคาดว่านะข้อเหวี่ยงน่าจะบิด
ครับ
เพราะว่ามันจุดระเบิดไม่สมบูรณ์
ครับ
ตอนนี้ก็เลยทำให้เรา qualify ไม่ผ่านรอบแรก
ก็คือวันนี้สรุปก็คือก็จะเป็น Exciter ที่เดี๋ยวรอรับรางวัล
ใช่
ช่วงสองทุ่มประมาณนั้นนะ
ใช่ ถูกต้อง
โอเคเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยไอ้เรื่องการแข่งขันเนี่ยจบไปแล้วเรียบร้อยแต่ว่าผมเชื่อว่าจะมีเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะอยากรู้เหมือนผมว่ารถแข่งรถ drag Yamaha Finn กับรายการบุรีรัมย์พันเมตรเนี่ยถ้าจะมาแข่งเนี่ยสิ่งที่มันจะต้องทำเลยอ่ะมันมีอะไรบ้าง อันนี้คือเรื่องของภาพรวมนะ
ได้ครับ ครับ
ก็เดี๋ยวเราเข้าเรื่องเลยดีกว่าเอาภาพรวมก่อนพี่ตั้มผมว่ากติกาโดยรวมที่เขาที่เขาตั้งขึ้นมาเนี่ยกติกาภาพรวมเป็นไงบ้างพี่
ก็กำหนดไว้ว่าลูกสูบขนาด ห้าสิบสาม มิลนะครับ
อืม
เปลี่ยน camshaft ได้ เปลี่ยนสปริงวาล์วได้
ครับ
วาล์วต้องเดิม
วาล์วเดิม
วาล์วเดิมประจำรุ่น แล้วก็ฝาสูบเดิม ฝาสูบเดิม เกียร์แต่งได้ เสื้อสูบก็ตีปอกได้
ครับ
เพราะว่ามันต้องคว้าลูก ห้าสิบสาม เนาะก็ตีปอกได้
อ่า
ท่อนกลางก็คือเกียร์ข้อเหวี่ยงต้องเดิม
ครับ
นะครับ ซ้ายขวา open
อืม
ซ้ายขวาคือฝั่งคลัตช์กับฝั่งจานไฟฝั่งล้อแม่เหล็ก
อืม
open
ต้องบอกก่อนว่าจริงๆถ้าเรื่องของตัวลูกสูบลูกสูบเดิม Yamaha Finn เนี่ยมันห้าสิบป่ะพี่
ห้าสิบใช่ครับ
นะที่ใช้งานทั่วไปคือห้าสิบอันนี้เป็นลูกห้าสามที่อยากรู้อย่างหนึ่งคือน้ำหนักพิกัดน้ำหนักที่เขากำหนดเป็นกติกาไว้ครับพี่ตั้ม
ใช่ ปีที่แล้วเนี่ยกำหนดน้ำหนักไว้ หนึ่งร้อยยี่สิบ โล
ร้อยยี่สิบโล
แต่ปีนี้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า โล ขึ้นมาห้าโล
ก็คือเพิ่มเพิ่มขึ้นมาห้าโล
ใช่ ด้วยความที่ว่าพอดี พอดีเราปีนี้เราเปลี่ยนนักแข่ง
ครับ
ได้น้องซันมาขี่ให้นะครับ
อืม
ก็น้องซันก็น้ำหนักตัวเยอะนิดนึง
อ่า
ก็เลยน้ำหนักรวมคันนี้จะแบกเขาอยู่ที่ ห้า กิโล
อ๋อ
อ่า สนามหน้าดีกว่านี้แน่นอน Yamaha Finn ส่วน Exciter เนี่ย Exciter เราไม่กลัว
ครับ
Exciter ข้อมูลเราค่อนข้างจะแน่นแล้วตอนนี้
อ่า
เรายังไงก็มีโพเดียม
อือฮึ
ต่อจากนี้เราจะมีโพเดียมแน่นอน ถ้า เครื่องไม่ระเบิดก่อน
อ๋อ
อ่าแต่ฟินเนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าตอนนี้เราแบกอยู่ห้าโล ซึ่งห้าโลเนี่ยระยะสองร้อยหนึ่งเมตรเนี่ยเฉลี่ยก็คือสองจุดอ่าอย่างเมื่อวานเราวิ่งอยู่แปดเก้า
ครับ ครับ
จริงๆแล้วเราควรจะวิ่งอยู่ที่แปดเจ็ดเราก็ต้องไปโดนเรื่องของน้ำหนัก
อืม
ครับ
ก็ต้องกลับไป manage เรื่องของน้ำหนักนะ
ใช่เดี๋ยวต้องคงต้องไปลดน้ำหนักเพิ่มเติม
อ่าโอ้ห้าโลก็ถือถือถือว่าเยอะใช่ไหมพี่สำหรับการแข่งขันรถ drag แบบนี้
เยอะมากสำหรับรถ ใช่เยอะมาก
อ่า
แล้วโดยเฉพาะรถเล็กอย่างนี้ด้วย
ครับ
อาจจะเป็นการบ้านนิดนึงนะครับ แล้วก็พัฒนาตัวนี้ต่อไป
อืม เพราะฉะนั้นอย่างอื่นทั่วไปเนี่ยก็คือเป็นมันเป็นกติกาที่เป็นถ้าคนทำรถ drag เนี่ยรู้อยู่แล้วอย่างพวกไอตัวหน้ามงหน้าไม้เนี่ยเอาออกหมดใช่ไหมพี่
ใช่ เอาออกได้ครับกติกาออกได้แต่ว่ารูปทรงก็ห้ามห้ามดัดแฮนด์ห้ามตัดแฮนด์
เอาออกได้ อืม ครับ
ยังคงต้องเป็นแฮนด์เดิมหมด
อ่าฮะ
โช้คหน้าตัดโหลดได้โช้คหลังก็โหลดได้
ครับ อืม
นะครับ swing arm เราก็ใช้มีเนียมเป็นงานที่ร้านทำเอง
อ๋ออันนี้งานที่ร้านเลยใช่ไหมพี่
ใช่
ส่วนตัวล้อก็เป็นเรื่องของการไล่น้ำหนักใช่ไหมพี่อันนี้
ใช่ ล้อก็จะเป็นข้างหน้าเป็นของ ที ที Racing
ครับ
ด้านหลังเป็นของ Racing Boy แต่เอามาเป็น
อืม
power coat เป็นสีสะท้อนแสง
อ๋อให้มันแบบเพิ่ม character หน่อยป่ะหรือยังไง
คื อ ใช่จะได้มองรู้เลยว่าเออเป็นรถเราอะไร
อ๋อนี่รถเรานะครับแล้วก็อย่างเรื่องเบรกเนี่ยแน่นอนว่าเออจะเหลือแค่เบรกเบรกหน้าถูกป่ะพี่
ใช่ถูกต้องครับ ใช่ ส่วนใหญ่ก็จะเหลือกันเบรกหน้าเบรกเดียว
นะ เบรกหลังก็คือถอดได้เลยตามกติกานะครับแล้วก็ท่ออันนี้ก็ใช้ประจำอยู่แล้วใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ใช่ แดงสายสี่ครับ
แดงสายสี่
ใช่ครับ
เอ็กไซเตอร์ก็เป็น
แดงสายสี่เหมือนกันใช่ครับ
แดงสายสี่ รถแข่งก็เป็นใช่ไหมพี่
รถ circuit ก็เป็นแดงสายสี่เหมือนกันครับ
อ่าส่วนใหญ่ก็ใช้บริการท่อแดงสายสี่อยู่แล้ว
ใช่ ถูกต้อง
นะฮะ
แล้วก็ใช้เขามานานมากแล้วครับใช้เขามาปีนี้ปีที่เจ็ดแล้ว
ครับ ส่วนไอ้ชุดสีต่างๆเนี่ยมันมันก็เปลือยได้ในบางส่วนใช่ไหมพี่
ได้แค่บางส่วนครับ ยังคงต้องเป็นรูปทรงเดิม
อ่าฮะ
แล้วก็ชายล่างห้ามตัด
อ่าฮะ
กติการุ่นนี้ชายล่างห้ามตัดแล้วก็ตัวบังโคลนท้ายก็ยังต้องมีรูปทรง
อืม คือยังให้คงอยู่แต่ถ้าแต่ตัดเว้าได้
ใช่ จะเลาะจะอะไรได้หมด
อ๋อคือผมผมมองแล้วเนี่ยเขาจะยังให้ดูว่าเอ้ยรถมันยังเป็นทรง Yamaha Finn อยู่
ใช่ ถูกต้องครับ
ไม่ได้แบบลงมาแล้วแบบโอ้โห custom ซะดูไม่ออกว่านี่คือรถอะไรนะ
ใช่ถูกต้องครับ
เพราะว่าก็ถือว่ามันเป็นรายการที่ทาง Yamaha เนี่ยเขาเข้ามา support
ใช่
นะให้มันมีสีสันไม่ว่าจะเป็นทั้ง
ใช่
Yamaha Finn กับ Exciter
ใช่ครับ
จริงๆผมว่ารายละเอียด detail ในการทำเนี่ยผมดูแล้วมันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะพี่เนอะ
ใช่ เราฟัง เราฟังดูเหมือนมันไม่มีอะไร แต่ว่า
อ่า
เรื่องรายละเอียดเนี่ยสำหรับรถแบบนี้แล้วลูกสูบเล็กเงี้ย
ครับ
ยิ่งทำยาก
ทำยากใช่ไหมพี่
บอกเลยทำยากมาก
อืม
คือที่มันยากเพราะว่ารายละเอียดทุกจุด เราต้องทำทุกจุด
อืม
แก้กันทุกจุด
อืม แล้วก็ระยะสองร้อยหนึ่งเมตรเนี่ยเอ่อทุกอย่างที่มันถ้าเกิดข้อผิดพลาดนิดนึงมันส่งผลได้เลยเนอะ
ใช่ แม้กระทั่งไม่ต้องอะไรเลยครับ โซ่ข้อหนึ่งเนี่ย
อ่า
ระหว่างยืดไปข้อหนึ่งกับสั้นลงข้อหนึ่งเนี่ยยังมีผลเลยครับ
อ่าฮะ
มีแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ อันนี้สเตอร์แน่นอนก็เป็นเบอร์ไล่ใหม่เรียบร้อยสเตอร์อะไรครับพี่อันนี้
ใช่พอดีพอดี สเตอร์ตอนนี้จะใช้อยู่ข้างหน้าสิบสามข้างหลังสี่สิบ
ครับ
ซึ่งพอดีน้องซันเขาตัวใหญ่ไงอย่างที่เราบอกของเดิมเราจะไล่อยู่ที่
อ๋อ อ่าอ่า
สิบสามสี่สอง ตอนนี้เราต้องขึ้นมาสองฟันเลยเพราะว่าน้อง
อ๋อ เออมันเป็นเรื่องน้ำหนักมันเป็นตัวแปรใช่ไหม
ใช่ถูกต้องมันจะเป็นเรื่องของน้ำหนักแล้วเราทีเนี้ยกันบ้านเราวันเนี้ยเราต้องไปลดน้ำหนักตัวรถลงอีกประมาณสามกิโล
อืม อืม
แล้วก็ให้น้องเขาลดน้ำหนักตัวเขาลงมาสองโลเพื่อช่วยเรา
อืม
มันก็จะใกล้เคียงกับกับชาวบ้านเขาไว้ง่าย
ครับ
คู่แข่งตอนนี้ยังเบาเบากว่าเราเยอะครับเบากว่าเราห้าโล
อืม โอ้ตัวนี้ก็เป็นเป็นโจทย์เนอะ
เราแบกเยอะมากตอนนี้ ใช่เป็นการบ้านใหญ่เลยใช่
ที่ว่าสนามหน้าต้องไปปรับ นะครับ ก็อันนี้ถือว่าเป็นภาพรวมคร่าวๆแล้วกันเนอะเพราะว่าเราคงไม่ไปเจาะลึก detail อะไรมากมายขนาดนั้นนะ
ได้ แต่ทีนี้อยากจะฝากนิดนึงว่า
ครับ
เดี๋ยวจะเชิญไปที่ร้าน
อืม
แล้วเรามาเจาะทั้งตัวแข่ง
ครับ
รวมถึงจะบอกว่าเดี๋ยวถ้า วันที่ไปแล้วมีเวลาเนี่ย
อืม
เรามาเปิดเครื่องยนต์ดูกัน
อ๋อเปิดเครื่องดูเลย
อ่าแกะดูว่าอ่ารถแข่งเนี่ยมันทำอะไรไปบ้าง
นะ อ่าฮะ
นั่นแหละประมาณนั้น
จะได้พูดถึงเครื่อง standard ไปไปด้วย
ใช่ถูกต้อง
นะเพราะว่าเครื่อง standard ที่มันเหนียวมันทนเพราะอะไรอะไรอย่างนี้ด้วยนะ
ใช่ถูกต้อง
โอเคอันนี้น่าสนใจก็เป็นคอนเทนต์ต่อๆไป
ได้ครับ ครับผม
นะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้จริงๆไฮไลท์ของวันนี้จะเป็นคู่พิเศษ
ครับผม
ก็จะเป็นทั้งไม่ว่าจะเป็นทั้งพี่บี้ดีเจภูมิที่เขาจะแข่งกันเนอะแล้วก็จะเป็นดีเจมอสกับน้องฟักแฟง
ครับผม
ซึ่งพี่พี่ตั้มเนี่ยก็ train ให้ของส่วนของน้องดีเจมอสใช่ไหม
ดีเจมอสใช่แล้วก็ตัวรถก็เป็นคนทำเอง
อ่าฮะ
ที่ร้านเป็นคนทำให้นะครับก็จัดทรงจัดสภาพไปทุกอย่างกติกาก็คือเป็นเครื่องยนต์
ครับ
standard
อืม
แต่สามารถที่จะเปลี่ยนท่อได้
ครับผม
แล้วก็เป็นเทคนิคเรื่องของการ เขาเรียกว่าจัดสภาพ
อืม
อ่าสเตอร์ห้ามเปลี่ยน
อ่าฮะ
อ่าแต่เปลี่ยนเปลี่ยนโซ่เล็กไว้ เราใช้โซ่
อ๋อ
ดี ไอ ดี ตัวสี่หนึ่งห้าไว้
อืมฮึ
อ่าเนี่ยเดี๋ยวอยู่นู่นละ
อ่าได้
กำลังมากำลังมา
ได้ก็เดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยวค่อยว่ามาถ่ายกันอีกทีหนึ่งก็ได้นะ
ครับผม
ก็ภาพรวมวันนี้ถือว่าประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับใครที่อยากรู้ว่า
ครับผม
Yamaha Finn เนี่ยจากรถ standard พอจะมาลงแข่งอย่างรายการ drag แบบบุรีรัมย์พันเมตรเงี้ย
อือฮึ
มันต้องปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้าง
อือฮึ
ประมาณนี้แล้วกันยังไงก็
ได้ครับ
ฝากติดตามสนามต่อๆไปรวมถึงการแข่งขันของพี่ตั้มแล้วเดี๋ยวมันอาจจะมีคอนเทนต์อื่นๆในอนาคตซึ่งผมก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตกับพี่ตั้มอีกทีหนึ่ง
ใช่ ตอนนี้ที่เราถ่ายกันอยู่นี้ก็คือต้นเดือนมีนาเจ็ดเมษา
นะ ใช่ครับ
โอ อาร์ สนามแรก
อ๋อว่าสนามแรก
ฝากเชียร์ด้วยนะครับ
นะฮะก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ
คราวนี้ก็จะเป็นเรื่องของรถ circuit ละที่เราทำอยู่ประจำอยู่แล้ว
อ่า ครับผมก็ดังนั้นเดี๋ยวไว้คอนเทนต์ช่องพี่ตั้มเดี๋ยวก็อาจจะมีการอัปเดตว่ากันไปอีกทีหนึ่ง
นะครับ ได้ครับครับผม
นะ ก็วันนี้ถือว่าประมาณนี้แล้วกัน
ครับ
ยังไงก็เอ่อเดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้ากับคอนเทนต์ต่อๆไปนะครับเจอกันแน่นอนครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม
ครับผม